ถ้าถ้วยใหญ่อันนี้ก็จะเป็นเป็นสองตัว ถ้าถ้วยเล็กก็ ถ้วยละตัว หนึ่งหนึ่งช้อนต่อ แมวหนึ่งตัว อ่ะห้องแรกมีสองตัว มาเด็กๆ อ้วน อะไรอ้วน อ้วนหิวแล้วใช่ไหมมา
Would you like some kick?
ห้องนี้จะเป็น The Well นะครับ ปกติเราให้ทานอาหารในห้องนี้เดี๋ยว พอทานไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวก็จะปล่อยตรง ตรงวิ่งเล่น เนี่ย แจ้งอยู่แล้วใช่ไหม กินไม่ถึงแล้วเนี่ย ส่วนวิ่งเล่นของฝั่ง Sphynx ก็จะ มีฝั่งนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็มีที่เล่น ที่นอน ส่วน ถ้าลูกค้ามาปกติก็จะก็จะนั่งฝั่งนี้นะครับลูกค้ามาดูแมว อันนี้ก็จะเป็นถ้วยแล้วก็โบว์ ในการประกวดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของ ดับเบิลยู ซี เอฟ ก็ปกติหลักๆฟาร์มจะประกวดของ ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น British Shorthair นะครับ เราจะแยกฝั่งกันเพราะว่าฝั่ง British เราจะเปิดแอร์เย็นกว่าฝั่ง Sphynx เล็กๆ หิวยัง หิวยัง หิวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปให้อาหารแมวฝั่ง British กันนะ อาหารจะแยกกันนะครับ อาหารอันนี้จะเป็นอาหาร Sphynx แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอาหารของ British
Would you like some kick?
British จะมีแค่นี้นะครับ สามถ้วยถ้วยใหญ่ของ British เขาจะอยู่ด้วยกันเลยนะ มาเล็กๆ เล็กๆหิวยัง มากินมากินอาหาร British เขาจะไม่ค่อยกินเหมือน Sphynx นะครับวางไว้เขาก็จะถ้าหิวก็มากิน เดินไปเดินมาแล้วก็มากิน ไม่เหมือน Sphynx นะครับ Sphynx ก็คือกิน วางปุ๊บก็คือกินจนหมดเลย มาไข่ตุ๋น ที่ไม่ให้เด็กๆเข้าไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวตัวนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์เขาจะกัด กัดในที่นี้คือพยายามที่จะขึ้นตัวเด็กนะครับเพราะว่าเขาติดสัตว์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเข้ามาก็ต้องต้องล็อกไม่งั้นแล้วเขาดันประตูออกมาได้ มา อะไรก็ เข้าไปอีกแล้ว มันก็จะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัว อันนี้ อันนี้แค่น่าจะประมาณสองวันนะครับก็คือแบบนี้เลย สภาพ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปกติ แอร์ก็จะมีเปิดแค่ตัวเดียวนะครับตัวใหญ่ตัวนี้ปิดปิดตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้เปิด เพราะว่าแค่นี้อุณหภูมิก็เย็นแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของเด็กๆ ก็จะมีสองอัน บี ไปกินอาหารไป ก็ด้านนอกก็จะเป็น เป็นวิวนะครับก็จะปลูกต้นไม้ให้เด็กๆได้ ดูปกติก็จะมีพวกนกพวกอะไรบินมานะครับเขาก็จะได้ดูวิวอันนี้ เป็นกระจกถึงถึงฝ้าเพดานเลย กินอยู่ตัวเดียวเลยนะ ซิลิ แมว British จะ การดูแลจะง่ายกว่า Sphynx เยอะมากๆเลยนะครับแค่อาบน้ำให้เขาเดือนละครั้งก็ได้แล้ว อาบน้ำหยดหลังแค่นี้ขนเขาก็จะ เอ่อก็จะสวยแล้วส่วน ปกติเราก็จะเปิดแอร์เปิดแอร์ยี่สิบนะครับ เปิดแอร์ยี่สิบแต่อุณหภูมิกลางวันด้วยความที่มันเป็นกระจกมันก็อาจจะประมาณยี่สิบเอ็ดแต่ความชื้นสี่สิบหกที่ความชื้นมันต่ำเพราะว่า เพราะว่าด้านนอกด้านนอกมันเป็น แดดแดดส่องเข้ามานะมันเป็นกระจก ความชื้นมันก็เลยต่ำแต่ถ้าเป็นกลางคืนเราก็จะเปิด เปิดเป็นโหมด dry แทนเพราะว่าถ้าเราเปิดโหมดเย็นความชื้นมันก็จะสูง ลายสามสี ฝั่งนี้จะอยู่ได้ ถ้าคนเข้ามาจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะ เพราะว่ามันหนาวหนาวมาก เราเปิดลมแรงสุดเลย แมวไม่ได้กลัว อ่ะ ทำไมไม่ไปกินล่ะ หืม
Kick.
ทำไมไม่กิน ไม่มีใครกินเลย ตน น้องตนน้องตน ตนกินเร็ว เสร็จเรียบร้อย ช่อม